อ่ะ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมวครับ วันนี้ก็อยู่ที่ศูนย์อ่า Mitsubishi นะครับ electric ที่ อ่า MITSUBISHI TRITON นะครับ อ่าตัวเตี้ยนะครับ ไททันก็ วันนี้ช่างแมวก็มาอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ อ่าตัวสาขานะครับ ก็สรุปว่าอ่ารถ ช่างแมวเขาบอกว่าล้อไม่ได้ประกันแล้วแต่ เจ้าหน้าที่โทรมาบอกเออประกันสองปี ก็บอกว่าขาดระยะเช็คนะครับ ต้องหกเดือน อ่าที่ service ก็ สรุปแล้วใบ ใบตัวนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเองนะครับ อืม น้ำมันเองเนี่ยก็ เอ่อ เอ่อใบเช็คระยะตัวนี้นะครับ เอ่อจะมีใบนะครับเช็คระยะเออ เราก็เป็นช่างอะไรทำได้ก็ทำเองนะครับส่วนมาก เอ่อใบการันตีนะครับจะมีใบเช็คระยะอยู่ ตามนี้นะฮะ อ่าจะมีหกเดือนนะครับหมื่นกิโลนะครับ อืม แล้วก็เอ่อ อ่าสิบสองเดือนสองหมื่นกิโลนะครับ อ่าตัวนี้เขาบอกว่าถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่เข้ามาก็จะหมดประกันนะครับอ่าช่างแมวยังไม่ได้ใช้เลยสักอย่างเลยนะครับนี่ อ่ากะว่าจะมาใช้ที่กันทรลักษ์นะครับโอ้มีกี่ครั้งเนี่ย เอ่อนี่นะ นี่นะ ปีค่าแรงนะก็คือ เอ่อเช็คระยะคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจริงเราก็เปลี่ยนนอกได้นะฮะ เอ่อแสนกิโลนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เช็คลมยางนะเห็นเขาว่า ก็เจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะครับก็สรุปว่า เอ่อ ถ้าไม่เช็คตามคู่มือก็อาจรถก็อาจจะหมดประกันนะครับ อ่าตามนี้นะ อืม ตามที่เจ้าหน้าที่เขาแจ้งนะครับ อืมก็ยังไม่เคยใช้ประกันเลยนะครับ ก็คือ ตอนแรกก็จะมาใช้อ่าเรื่องล้อนะครับเห็นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเออประกันล้อสองปี อ่าก็เลย ก็สรุปว่า <laughs> ไม่ได้ประกันนะครับเห็นว่า ก็ต้องเคลมประกันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็งงๆอยู่เออโทรมาว่าเออประกันสองล้อสองปี อันนี้เพิ่งใช้แค่ปีเดียวนะครับ ถ้าไม่ประกันก็เอาเป็น ก็สรุปเป็นยางอะไหล่ไปนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ อืม อ่าแล้วก็มาที่ศูนย์แล้วนะครับเขาโทรมาให้ไปเช็ค ระยะไม่ได้ไปกรุงเทพ ไม่งั้นต้องเอาไปที่ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์อำเภอกันทรลักษ์นะครับ อ่า MITSUBISHI TRITON อ๋อตอนนี้ก็มีรถเยอะเลยนะครับนี่ตัวใหม่ เอ่อหน้าเตี้ยตัวใหม่พนักงานก็อยู่โน่นนะครับ โชคดีเมื่อกี้พูดคุยแล้วนะครับ ที่สาขา เอ่ออำเภอกันทรลักษ์นะครับ ว่าถ้าขาดเช็คระยะก็ ไม่ได้ประกันนะครับ ก็ลองดู Mitsubishi เผื่อใครสนใจ ตลาดก็นี่ อ๋อตัวนี้ก็มี หลายสาขาอ๋อนี่ตัวใหม่นะ ไททันยกสูงตัวใหม่ด้วยอ๋อ อ่าเบอร์โทรก็เบอร์นี้นะครับ อ่านี่ตัวใหม่ โอ้หน้าใหม่ไหนไม่เห็นตัวตัวแต่งใหม่เลย ตัวนี้ตัวยกสูงมั้งครับ ยกสูง ตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับ สีดำตัวเดียวของช่างแมว ตัวนี้ตัว อ่าตอนเดียว อืม สีบอลเนาะก็สวยเหมือนกัน สำหรับอ่าบรรทุกเนาะ อ่ะก็ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจมิตซูก็ เช็คตามระยะเขาด้วยนะครับ ก็ดี <laughs> มันไม่เสีย แต่ช่างแมวไม่เป็นไรก็ทำเองได้นะครับนอกจากการหนักๆก็คือเช็คระยะก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็ค อ่าเช็คระยะไกลเขาบอกว่าแค่เปลี่ยนลมยางนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อ เจอปัญหาใช่ไหมก็ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องล้ออยู่ ถ้าไม่ประกันก็เดี๋ยว ก็เอาเป็นยางอะไหล่สำรองไป นะครับแล้วก็เออลืมถามเขาเรื่องนี้ เรื่องเอ่อตัว ตัวหมุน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  หมุนตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ โอเคก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ อ่าตัวข้อต่อนะครับอ่าเหลือลืมถามพนักงานเขา เอามาเบิ่งลูกค้าเพิ่นมาเบิ่งเนี่ยเนี่ย
โอ้ยอย่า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 โอ้ยอย่า
เฮ้ย ไม่ไทยกันแล้วเนาะ
ว่าว่าจะอายเขา
รถคันใหม่เนาะ
ว่าว่าถ้าได้ออกอยาก
บ้า มันก็สิมีดวงเลยเนาะเนี่ยนะ ถ่ายให้เลยเนี่ยคันใหม่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเฮือนรถอยู่
อ่ะเบิ่งรถตุดครับ
มีจังไหนเกียร์ออโต้บ่ตัวนี้
ไอ้มิซูใหม่ อืม
โอ้ยออโต้อย่างเดียวเลยขับง่ายแฮงที่นี่แม่นบ่
เอ อดังจึกๆเลย
ขับง่ายแฮงนี่นี่เนาะ
เออ
มันบ่ได้เข้าเกียร์ให้ยาก
นี่เฮ็ดดี
มันก็โอ้ยสำรถโอ้ยง่าย
<laughs> บอกว่าถึงเยียบข้างหน้านะเยียบข้างหน้าไปข้างหน้าเยียบหลังไปข้างหลัง
เย็นบ่โอ้คัก โอ้ยรุ่นนี่แหละมันคัก
เอ อเครื่องเสียงก็มีปะเนี่ย
เรื่องเสียงก็รู้ว่า
ปัดทิโทห้าที่นั่งนะ ห้าที่นั่ง
ขอบขอบมันคือบ่ ใส่อีกบ่ขอบมัน
คิวคิวแต่งแต่งนะครับเอ้ยมาชุดแต่ง
บ่
ครับชุดแต่ง อันนี้เขามาแต่งศิละ อ่าก็ยังไม่ได้แต่ง
ถ้าพี่สิเอาตัวพุ่นแต่มันขอบจำตัวนั้นสีส้มก็มีราคาดำไหมพ่อ
อืม
ตัวนั้นราคาถูก
แม่นครับ
เอาเพิ่นมาเบิ่งรถได้เนี่ย ช่างแมวก็เบิ่งนำเนี่ย
กลางอยู่แต่ว่า
คักกันแล้วได้ตัวท็อปสูงมันก็มาคักแล้วเนาะ
โหดได้เดียวนี่มีที่อยู่สิบไร่นะ
ว้าย เออ
ผู้เดียวนี่สิบไร่ พ่อใดอยู่ในเนาะ
ครับ
ออกพ่อใดอยู่ในรถเนาะ
พุ่นแล้วขั้นพุ่น
โอ้ยบ่โสด
คุณดีกว่าเนาะ
บ่โสดก็สิได้เมียแล้วเอาคันนี้ไปได้เมียเลยเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวนี่ก็วานช่างที่ศูนย์เขากดออกให้นะครับ ก็จะเก็บค่าที่นะตัวนี้อ่าเป็นอย่างนี้นะฮะกด ตัวกดนี่นะ นี่มันมันจะเบี้ยวแล้วมันก็กดกดไม่ลงนะฮะต้องดันลง โอเค ฮะ เอารุ่นผมก็ได้เนี่ยรุ่นนี้ รุ่นนี้ดาวดาวห้าหมื่นส่งแปด แปดพันห้า
มันงวดอ่ะบ่
บอกแล้วผ่อนหาออกปีที่แล้วนี่ไง
บ่มาจากกรุงเทพฯพุ่นบ่นี่
เออ
ซื้อมาจากกรุงเทพบ่
แมน
มือสองที่เนาะ
ว้ามือหนึ่งเลย
ป้ายแดงเลยบ่
ใบแดงใบแดงหัดแต่ปีเดียวนี่
โอ้ยบ่แม่นเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดามันก็ถือแน่แล้ว
โอ้ยเกียร์ธรรมดาด้วยเป็นอย่างออโต้
ออโต้มันทำง่าย
ง่ายอยู่เต็มกระแพงที่ล่ะ อืมแม่ อ่ะนี่เก็บค่าที่นะฮะนะไม่จำได้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน ผิดที่ผมเนอะ นี่ล็อกตรงไหนก็ไม่รู้ อ่ะมีอยู่สามชิ้นนี่แหละ ไม่ได้แกะนะ ไม่ต้องแกะเด็กตัวนึงอยู่ไหนแล้ว น็อตล็อกมือแรงก็ไม่รู้อยู่ไหน
เมื่อก่อนเด้อ
ครับ
อ่าโชคดีเด้อ
ตกลงสนใจรุ่นไหนแล้วรถนั่น
สนใจบักไงเลยล่ะ
โอ้ มันเสียเอาทุกรางวัลที่หนึ่งมื่นน่ะ จัดไปจัดไป
ตาออกรถไล่เกลืออะไร
เออ
ไปมาเดี๋ยวออกรถให้ตัวนี้
เออเดี๋ยวก็ได้ออกเองแหละ อ่ะก็เก็บไป จะได้ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ
ที่
อืม ได้เงินล้านถึงเหมารถได้เงินล้านเหมารถเนี่ย เขาแยกขายแล้วรถนะลายพวกนั้น เจ้าเป็นสิบสิบคันนวล อ่ะโอเคครับก็ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจ
ซื้อหน้าหน่อยดีกว่ามั้งเนาะ
ใจ Mitsubishi ที่อยืใส่ที่นะ
ผมซื้อแถวคุ้มสวรรค์พุ่นล่ะ
โอ้นึกว่าอยู่แถวผู้เงินนี่เต้
นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่สวนกล้วยนี่
อ๋อครับครับบ่ค่อยรู้ดอกผมเลย บ่เป็นคนพื้นที่
กรุงเทพบ่
ครับ ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปนะครับครับลองดูนะครับเผื่อใครสนใจรถ MITSUBISHI TRITON นะครับ สวัสดีครับสู้ๆครับ ตัวนี้ก็ไปเป็นยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่ฉุกเฉินได้